เบิ่งอีขัวกัดมันหั่นจะเบิ่งนู่น
อะไร
อีขัวกัดมัน มันซึมเบิดเลยบักเหนียวน่ะเจะเบิ่งข้อคือเปียกเบิดหั่น
เอาไปยัง
อีขัวกัดมันไงยังวะ
บัวมันบ่เคยกัดจักเทียมามา
อีขัวน่ะกัดมันเจ้าเบิ่งคลิปบ่ล่ะ
เอาทำไมล่ะลูกฮะ
แต่ดูตนคือหยังนี่
แม่มันนี่เขากลัวเป็นหยังลูก มันกวน มันกวนเขาเป็นบ่
แมน
มึงก็กวนแต่เขา
บ่แมน มันน่ะกวนเขาเขาบ่เล่นน้ำเขาบ่เล่นน้ำมัน มันก็เลยกัดมาข้าวเหนียว ผู้ถือกระทำ
โอ้โหโอ้ยายขอโทษ
เจ้าเบิ่งข้อมันนั่น เจ้าเบิ่งข้อมันเปียกเบิดหัน
ยายกะว่า ยายกะว่าเป็นมึงไปตามเขาบ่
เขาขัวกัดได้มัน
บ่
เขาขัวกัดบางเหนียว
ไล่ขนาดนั้นบ่บอกว่า
เขาขัวกวนบะเจ้าเบิ่งข้อเปียกเบิด มันอยากนอนมันกับบ่ได้นอน
โอ้เขาครัวกัด
เนี่ยมันแต่ละตนมันคือหยังนี่ มันอยากนอนมันนี่นี่เอี้ยวขวสีคู่มันเล่นมันนี่นี่มันบ่เล่นพอมันบ่เล่นกัดกัดมันกัดคอกัดหูมัน
ครัวมานี่มามามานี่ครัวมานี่
เขาคั่วเขาไม่เขาไม่มีเขาไม่มีคู่แข่ง
บ่แปลว่า แปลว่าอีขัวทำผิดอีหลี
เขามีตัว
อีขวาอีหลีเห็นบ่นั่น
คันถ้าคันถ้าบ่ทำผิดมันออกมาแล้วเย็น
นั่น
ครัว
โอ้ยยายครับ
เห็นไหมลูก
โดนกัดครับ โดนทำร้ายร่างกาย
มานี่เลย มานี่
เขาคั่วเกิดเหนียวครับยายช่วยเหนียวด้วยยายโอ้โห
นั่นเห็นบ่ โอ้มันเฮ็ดอีหลีบ่บอกล่ะ
โอ้มันเกิดครับมันเกิด
ครัวออกมานี่อีไว้ไล่นี่
เฮ้ยอย่ามาว่าครัว
มันเกิดครับดู
ออกมานี่เออ
คอเปียก
มานี่ ใครทำใครทำข้าวเหนียว
ครัวนี่แหละแต่ว่าครัวมัน
ยายช่วยด้วยครับโอ้ไม่ได้นอนเลยยายโอ้
มึงมึงกับไหว้ไล่นับมือ มึงกับแกล้งตะเขา
โอ้ยายเอาไปไปไกลๆเลยยาย
เห็นปะ
เฮ้ยอย่ามาว่าครัวครัวไม่มีความผิด สายตาแบบบริสุทธิ์ผุดพอง
บักอันนี้ก็ มึงกับน้ำตะเขาคือกันนั่นล่ะ
ไม่ยายเหนียวจะนอน
โอ้แม่อย่าไปโทษมัน
โทษมันแล้ว
บัวบักเหนียวมันสีนอนอีหลีแม่มันยางหนีแล้ว มันยางหนีอีนี่แกคุ้มเล่นนะมันคุ้มเล่นบัดนี้พ่อบักอันนี้บ่เล่น
แต่ว่า
กัดเขาแม่อีนี่แม่
แต่ว่าอีนี่เล่นอยู่หมดขึ้นนี่
แม่นกัดเขาบัดนี้เขาบ่สู้
เวลานอนก็ต้องนอน
นั่น
โอ้ยายช่วยด้วยยายช่วยด้วย
ยายตีมันให้ยายยายจะด่ามันให้
พ่อแม่รู้บ่ว่าบัดนี้พ่อเขาบ่สู้มันยังได้ใจมันยังกัดเขาบัดนี้บักอันนี้ก็ย่างหนีอันนี้บ่นี่อีกแล้วแล้วนั่น
นั่นนั่น เอาเลยอย่าว่านะอย่าว่า
มาเล่นกันเถอะไอ้ไอ้จะมาช่วยเล่นกันเถอะพี่เหนียว
อย่าว่านะอย่าว่า อย่าว่านะ
อ้ายมาเล่น
โอ้โหกูเห็นกับตาแล้วมึงอ่ะ
อีขัว โอ้ย
โอ้โอ้
โอ้ยายช่วยด้วย โอ้ยยายช่วยเดี๋ยวด้วย โอ้ยอยากจะนอนแล้วยาย
ยายด้วยนะ
มันยายมันตัดลิตนมันอีหลีเด้ตัวที่กระตัดลิตนมันเนี้มันอยากนอน ไม่แล้วยาย
มาอีกแล้ว
ก็ทำไมพี่เหนียวไม่เล่นด้วยเล่นด้วยก็จบไปแล้ว
ไปนอนไกลๆ โอ้กูกะว่าอยู่กูกะว่าเป็นเขาใจลายมึง
อีหลี
โอ้ยอีนี่
เจ้าเบิ้งพี่น้อง เจ้าเบิ้งเด้อ เจ้าเบิ้งเด้อข้อเปียกเบิดแล้วนี่
เออ
นี่ ข้อมันเปียกเบิดแล้วนี่นี่นี่
บ่เด้อีนี่นอนบ่เป็น
อีนี่เนาะมาเป็นและกะคาบข้อบัดนี้พี่น้อง อันบักข้าวเหนียวมันอยากนอน อีขวกับบ่ยอมนอนบัดนี้นี่ เบิ้งรอดมันก็สิขอความช่วยเหลือเจ้าอยู่แม่มันก็เมื่อยกับหยังเนาะบักข้าวเหนียวน่ะ นี่ แต่ว่าดีอย่างหนึ่งดีว่าอีขวกัดปานไหนบ่แต่ขนมันก็ยังสวยเงางามสุขภาพดีพอมันกิน เคยว่าคุณว่าใช่ไหมก็ชอบอันนี้คือสูตรแซลมอนนะคะ
แต่ว่าพี่น้อง
ทุกคนช่วยบำรุงให้ขนเงางามสุขภาพดีมีโอเมก้า 36 ช่วยบำรุงผิวหนังด้วยบำรุงขนด้วยคือดีมาก
เดี๋ยวเบิ่ง คนงามค่ะอีหลี
เขานอนเขานอน
มันก็นอนบ่เป็นอีหลีเด้
อีหลี
เห็นกับตา เห็นกับตา
เออ
เห็นกับตา
เจ้าสีม่วบักเหนียวตายไปในบักเหนียวมันสีนอน
เอาไปเอามาบักเหนียวย่อมแพ้เนาะ
เออ นั่น
ช่วยด้วยครับยายช่วยด้วย
เจ้าต้องซอยมันบักเหนียวนะ
ไปเขาจะนอน
เออ เขาจะนอนออกไป
หนี่
เออ
ไปเลย ไปเรียนน้ำนองนี่บันนี้เก่ง
ไป มึงเล่นน้ำอีหกกล้อง อีหกกล้องสิกัดมึงเอาหาแล้ว